สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ ช่วงนี้ก็เป็นพายุโนรูครับ โนรูเข้าทางอำเภอบ้านม่วง บ้านแม่พลอยแฟมิลี่นี่แหละครับผม นะครับ ตกเรื่อยๆ ครับ ตกปรอยๆ เบิดมื้อเบิดเว็นนะรถ บ่พอสิได้น้ำครับ ทางนี้ก็เป็นทางห่างๆ ครับ แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าสิตกหลายกว่าซุมื้อครับ ชุ่มฉ่ำครับ ตอนนี้กำลังตกอยู่ครับพี่น้อง ทุ่งนาหน้าบ้านนี่ก็กำลังเข้าออกฮวงครับ นะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศฝนตกรินมื้อนี้ครับ ฟ้ายังบ่เปิดเลยครับพี่น้อง มืดๆ อยู่เลยนะครับ ทางอื่นเพิ่นน้ำท่วม โอ้ ลิโตนเพิ่นครับ น้ำท่วมหลาย ทางบ้านแม่พลอยกับอำเภอบ้านม่วงสกลนครเฮานี่ก็ถือว่าบ่หนักเท่าทางอื่นเขาครับ มาเรื่อยๆ ครับ ว่าสิไปยกสะดุ้งหาปลาก็บ่มีปลาครับ มีแต่น้ำ ครับ ฝนตกเบิดมื้อครับ ช่วงนี้ ปรอยๆ เมื่อวานนี่มืดมาคักแน่ แต่ว่าตกบ่แฮงครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวแฮงเดี๋ยวค่อยครับ ช่วงนี้ฝนก็ได้ เอาครับ จั่งพ้อกันใหม่พี่น้อง มื้อนี้พามาชมบรรยากาศฝนตกริน พายุโนรูเข้า กำลังสิออกกันแล้วครับ พายุก็ได้ รักษาสุขภาพกันเด้อครับเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้สวัสดีครับ